ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องติวสอบ กว.นะครับการขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมนะครับ สาขาวิศวกรรมโยธานะครับระดับภาคีวิศวกร นะครับวิชานี้ก็เป็นวิชา ปฐพีกลศาสตร์นะครับหรือ Soil Mechanics นะครับก็มาดูโจทย์กันนะครับ ครับโจทย์ถามว่าดินในข้อใดต่อไปนี้ที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงดินชนิด SP SM มากที่สุด นะครับเรามาดูตัวเลือกกัน นะครับ ครับคำตอบที่1เปอร์เซ็นต์ไฟเท่ากับ 4% นะครับค่า CU เท่ากับ 2.5 นะครับตัวเลือกที่2เปอร์เซ็นต์ไฟ 6% CU 4.5 คำตอบที่3เปอร์เซ็นต์ไฟ 8% CU 6.5 คำตอบที่4เปอร์เซ็นต์ไฟ 10% CU 8.5 นะครับ มาดูหลักการอธิบายนะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจ ดินประเภทของ SP ก่อนนะครับ SP SM ก่อนนะครับ ดินประเภท SP นะครับต้องมี CU น้อยกว่า 6 นะครับเราก็มาดู ที่ช้อย นะครับ คำตอบที่1นะครับ CU น้อยกว่า6นะครับ CU ให้มา 2.5 ก็ยังถือว่าเข้าข่าย นะครับคำตอบที่2นะครับ CU 4.5 ก็ยังน้อยกว่า 6 ก็ถือว่าเข้าข่าย นะครับคำตอบที่3นะครับ CU 6.5 มากกว่า 6 นะครับแสดงว่าข้อนี้ไม่ใช่แล้ว นะครับ คำตอบที่4 CU นะครับ 8.5 นะครับ มากกว่า 6 ข้อนี้ก็ไม่เข้าข่าย นะครับตัวต่อไปที่จะดู นะครับเปอร์เซ็นต์ไฟครับอยู่ระหว่าง 5% ถึง 12% นะครับแล้วก็มาดูที่ choice นะครับ เปอร์เซ็นต์ไฟต้องอยู่5ถึง12นะครับคำตอบที่1นะครับเปอร์เซ็นต์ไฟอยู่ที่ 4% นะครับข้อนี้แสดงว่าข้อนี้ก็ไม่ใช่แล้ว นะครับ คำตอบที่2เปอร์เซ็นต์ไฟ 6% นะครับอยู่ระหว่าง5ถึง12นะครับ แสดงว่าเลือกข้อที่2นะครับ เปอร์เซ็นต์ไฟ 6% CU 4.5 นะครับ เป็นดินประเภท SPSM นะครับ ก็หลักการจำง่ายๆเลยนะครับของ SPSM นะครับก็คือ CU ต้องน้อยกว่า6เปอร์เซ็นต์ไฟจะต้องอยู่ระหว่าง 5% ถึง 12% แล้วเราก็ มาใช้หลักการวิเคราะห์ในการตัด choice ออกนะครับ มาดูเฉลยนะครับ ครับเฉลยตอบข้อ2ครับเปอร์เซ็นต์ไฟ 6% CU 4.5 ครับ ครับในคลิปต่อไปนะครับ ก็ ติดตามดูนะครับว่าโจทย์ข้อ ถัดไปที่อยู่ในคู่มือเฉลยเตรียมสอบกววิชาปฐพีกลศาสตร์เนี่ยนะครับจะมีการวิธีเฉลยนะครับอธิบายหรือคำนวณในลักษณะรูปแบบใด นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ